สวัสดีครับ ผลงานแข่งขันสนุกเกอร์รอบ สิบหก คน รายการ CaZoo Masters สองพันยี่สิบสาม ณ Alexandra Palace เมือง London ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสอง นิวโรเบอร์สัน เอาชนะแบร์รี่ฮอว์กิน สิบต่อสี่ เฟรม รางวัลเบรกสูงสุด สจวตบิงแฮม หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แต้ม สำหรับการแข่งขันรายการ Masters เป็นรายการเก่าแก่ที่มีมานาน ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า หรือกว่า สี่สิบแปด ปีมาแล้ว เป็นการเชิญนักสนุกเกอร์อันดับ หนึ่งถึงสิบหก ของโลกมาทำการแข่งขัน ชิงเงินรางวัล สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ สิบล้านห้าแสน บาท ส่วนกรณีของเจ้าซินถงและหยานปิงเทาที่ถูก ดับเบิลยู เอส ที สอบสวนกรณีล็อกผลการแข่งขันนั้น ได้ให้เดวิดกิลเบิร์ตมาแทนหยานปิงเทา ส่วนฮอสเซนวาฟอีมาแทนเจ้าซินถง โปรแกรมการแข่งขันรอบ สิบหก คนใช้ระบบ หกในสิบเอ็ด เฟรม วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สองทุ่ม นิวโรเบอร์สันพบชอนเมอร์ฟี่ เวลาตีสอง มาร์คเซลบี้พบฮอสเซนวาฟอี วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สองทุ่ม ลอนนี่โอซูลิแวนพบลูก้าเบเซล เวลาตีสอง จอห์นฮิกกินพบแจ็คลิซอสกี้ วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สองทุ่ม มาร์คอาเลนพบบาร์รี่ฮอว์กิน เวลาตีสอง มาร์คเจวิลเลียนพบเดวิดกิลเบิร์ต วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สองทุ่ม จัดทรัมป์พบไบรอันเดย์ เวลาตีสอง ไคเลวินสันพบสจวตบิงแฮม ส่วนผลการแข่งขันรอบ สิบหก คน ใช้ระบบ หกในสิบเอ็ด เฟรม วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังนี้ นิวโรเบอร์สันพบชอนเมอร์ฟี่ นิวโรเบอร์สันแชมป์เก่าโดนเผาเครื่องก่อนตามหลัง หนึ่งต่อห้า เฟรม แต่ชอนเมอร์ฟี่ปิดเกมไม่ได้ นิวไล่ตามมาสามเกมรวดกลายเป็น สี่ต่อห้า เฟรม แต่แล้วชอนเมอร์ฟี่ได้จังหวะเข้าเบรก ห้าสิบสี่ แต้ม ปิดเกมเอาชนะไป หกต่อสี่ เฟรม ชอนเมอร์ฟี่ผ่านเข้ารอบ แปด คนไปพบกับผู้ชนะระหว่างไคเลวินสันกับสจวตบิงแฮม ในวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีสอง ส่วนนิวโรเบอร์สันตกรอบรับเงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ หกแสนสามหมื่น บาท มาร์คเซลบี้พบฮอสเซนวาฟอี ช่วงแรกที่แข่งขันต่างคนต่างรักษาสกอร์ตัวเองเสมอกัน สองต่อสอง เฟรม แต่หลังจากพัก สิบห้า นาที เจ้าชายแห่งเปอร์เซียฮอสเซนวาฟอีระเบิดฟอร์มทะลุโลกกวาดไปสี่เกมรวดทำให้เอาชนะไป หกต่อสอง เฟรม ฮอสเซนวาฟอีผ่านเข้ารอบ แปด คนไปรอพบกับผู้ชนะระหว่างจอห์นฮิกกินกับแจ็คลิซอสกี้ในวันที่ สิบสอง มกราคม สองพัน หกสิบหก เวลาตีสอง ส่วนมาร์คเซลบี้ตกรอบรับเงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ หกแสนสามหมื่น บาท ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ